ยุ่งยาก ไม่มีใครไม่ยุ่งยากลูก เทวดาก็ยุ่งยาก มนุษย์ก็ยุ่งยาก ยุ่ง การภพรูปภพและรูปภพยุ่ง ที่ไหนไม่ยุ่ง ที่มหาปรินิพพานไม่ยุ่ง มันจะมีความสุขโดยถ่ายเดียวมันเป็นไปไม่ได้ มีความสุข <coughs> มีความทุกข์โดยถ่ายเดียวก็เป็นไปไม่ได้ นั่น มันก็มีสุขมีทุกข์ โลกยุ่งเหยิง ถ้าผู้ไม่ต้องการ ยุ่งเหยิงนี้ก็เข้าสู่มหาปรินิพพานนู่น กรรม พระพุทธเจ้าของพวกเรานี่ พระองค์ก็ ถ้าจะพูดถึงว่า พระทัยของพระองค์บริสุทธิ์แล้วไม่มีความทุกข์หญิง และพระองค์